สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ทองศรีครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณยายเนาะค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าคุณยายทองศรีนี่ฝันดีแล้วว่าซั่นฝันจังไดคะเว้าสู่ฟังเลยค่ะ
โอ้ยอย่าว่าฝันว่าจังไดฝันว่าผุ่นไปพูนขึ้นไปคือภูเฮานี่ขึ้นไปสูง
ครับ
ค่ะ
ๆขึ้นไปกระเดียมหยาบหยาบอยู่อันบันไดบนขึ้นไปกะจักสีอีหยังอีหยัง
อืม
เหลี่ยมอยู่หยาบหยาบอยู่ขึ้นไปพูนไปฮอดนั่นก็เลี้ยวไป เลี้ยวไปอย่างนี้ก็น้ำเลี้ยวไป ไปพ่อๆแล้วว่า แม่ใหญ่เราเอิ้นลงมาว่าอัน ลงมาลงมาหลานมึงไห้หลานมึงไห้นำไห้นำว่าซั่น
ค่ะ
โอ้ยบ่ลงเมียดอกเว้ยว่าซั่นให้กูไปซักอะให้กูไปซักก็ว่าอยู่ มีแต่สิไปหน้าเพิ่นเอิ้นบ่เซาหลายโลด ลบลงมา ลงมาเห็นหลานยืนไห้จับแขนกับแม่ใหญ่อยู่ก็ว่า
อืม
แม่ใหญ่จับแขนหลานยืนอยู่ไห้อยู่ ลบลงมามาฮอดหลานหลุดตื่นคันมันจังซั่นหลุดตายบ่จักแม่
อืม
อืมเป็นผู้เฒ่าแม่นบ่
เออผู้เฒ่าแล้วแม่ใหญ่นั่น 93 ปี
อืม ตอนเราเสียแม่นบ่คุณแม่
อืม
เออตอนเสียนั่น
ค่ะ แล้วก็หลานน้อย
ยืนอยู่กับหลาน
เออ
โอ้
เย็นนี้มันก็ลอยเลยพุ่นเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
มันได้ปีละ
อืมฝันสั้นๆค่ะ
อายุยายตอนมันเสียเนาะ
เออ
ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ
ฝันเท่านั้นยังว่า
ฝันว่าได้ขึ้นบันได
ฝันว่าได้ขึ้นบันไดภู
บันไดภู
ม
ค่ะ
ขึ้นภู
ันผู้อิหยังแล้วมันหังเต็มมันหังอันนี้กว้างไปเบิดมันหังสูงขึ้นไป
อืม สูงสั้น
อืม
สูงขึ้นไปสั้นแล้วมันก็เลี้ยวไป
อืม
เลี้ยมอยู่หยาบหยาบอยู่ไฟ
ครับ
ห่วงอยู่
โอ้บ่แม่นขึ้นสวรรค์บ่เนาะแนวนี้เนาะ
ก็ม่วนห้วยแม่ละว่าไปยังสันได้
อืม
ขึ้นเทิงสวรรค์
คันแม่นแม่ใหญ่บ่นำเอิ้นกับหลานนั่นมันบ่ได้มา ไปเลยบ่จักบุญ
อืม ค่ะ
ห่วยไปว่ามาฮอดปั๊บก็ยังว่า
ค่ะ
ครับ
มาฮอดหลานฮอดแม่ใหญ่ก็ยังเสด็จขึ้นห่วยกูฝันตัวนี่
อืมบัดนี้แนวทางเลยคุณยายแนวทางสิให้ตัวใดน้อ
อันนี้จักว่า โอ้ยสิว่าจังได๋หือ
อายุ
แม่ก็บ่จักแล้วก็ซื้อนำอันนั้นซะอายุเอาแม่ใหญ่ซะ
ตี จากฝันให้ตัวใดน้อ
อายุเพิ่นจักปีกว่าคุณแม่
93ก็ซื้อแม่ใหญ่กับมันนั่นติล่ะกับอีนางนั่น91
93 อืม
92ไป
อืม91 92 93
เออเอาจังนั้นติ
นางมันบอกเลย
อืม
91 92
ค่ะ
เขาได้เงินพูละแสน
93
91
2 แสนช่วงอายุมันเอง
ครับ
92
ครับ
มันเฮาก็บ่จักตัวเลขนี่ล่ะเนา
93
เพราะว่าบ่ได้ฝันเป็นโตเนาะคุณแม่เนาะ
ะ เออเฮาก็บ่ได้ฟันเป็นตัว
ค่ะก็ตีเอาจากฝันเอาเนาะ
เออตีเอาหาเอาซั่นแหละ
ค่ะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมตีซอยนำค่ะ
อายุคุณยายที่ฝันเห็นเนี่ยเพิ่นเสียตอนอายุ93ปีแม่นบ่คุณแม่
แม่น
93
93ปีแล้วหลานบัดนี้หลาน
ห้วยหลานอายุอีนางนั่นวางมันอันนี้ คนน้อยๆได้เย็นนี่อันฝันน่ะ
ครับ โอ
อืม
เดี๋ยวนี้มัน้ก็
ตอนนี้อายุ
26
ตอนนี้อายุหลายแล้ว
26 ปีนี่ที่เห็น
พอมันออก 24เนี่ยนี่
ครับ ครับ
อืม
มันบอกเลยเขาได้พูละแสน2 แสน
โอ
แต่ว่าในความฝันนี่ฝันว่าเพิ่นยังน้อยๆอยู่แม่นบ่
้
เออ
เด็กน้อยนั่นยังเป็นเด็กน้อยอยู่
อัน แม่ใหญ่จับน่ะมันยังน้อยๆอยู่เน่นบ่แม่นใหญ่เดะ
ค่ะ
อันเบิ่งโตมันนั่นยังน้อยๆอายุส่ำ
ครับ
ค่ะ
สิ4 ปี4อันนี้ล่ะ
ในความฝันของคุณแม่นั่น
ในความฝันนั่นหลาน
ครับ
ค่ะ
นั่น
ในความฝันนี่ใน
เว้าง่ายๆก็
ความฝันคุณแม่นี่ ปรากฏว่า
เออ
หลานนี่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
ยังน้อยๆยังเป็นเล็กน้อยอยู่
อืมครับ
แต่ว่ามันหั้งใหญ่แล้วติละมัน
แต่คุมื้อนี้ก็ใหญ่แล้วเนาะครับเนาะอายุ 20
เออมันใหญ่แล้ว
กว่าปีแล้วครับ
26
แต่คุณแม่นี่เพิ่นยัง
26
26ปีพู้น
ฝันเห็นว่า ในความฝันนี่เพิ่นยังน้อยๆอยู่ยืนอยู่กับยายเพิ่นว่าครับ
อืม
กับผู้เฒ่า
หั้งแม่น
ครับผู้เฒ่า
ยืนอยู่กับเด็กน้อยเนาะ
ฮ้วยก็สิบ่91บ่คุณแม่เด็กน้อยกับผู้เฒ่ากับเด็กน้อย
สิ 91 ไปจั่งซั้นแหล้วก็แม่ก็คิดว่าแนว
ครับ อืม
สิ 91
ค่ะ บัดลงมาได้เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้คุณยาย
92 เอาลงมาซื่อๆลงมาโลดลงมาก็ง่ายๆขึ้นไปก็บ่เมื่อยลงมาก็บ่เมื่อย
อืม อืมลงมาฮอดหลานแล้ว
อืม
มาฮอดหลานแล้วล่ะว่าสะเดิดขึ้นโลดตื่นฮ้วยจั่งใดจั่งเป็นแนวคันแม่นอีแม่บ่เอิ้นกูนี่กูก็ตายเลยตั่วนี่ว่า
ตื่น อืม อืมอายุคุณแม่จักปีเนาะอายุคุณแม่นี่
อืม
แม่นี่บ่
ครับ
75
75
อืมอายุคุณแม่75 ปีเนาะค่ะ
75 ปี ครับ
ก็เอาเลขอายุ ของ คุณยายเนาะค่ะคุณยาย
เออ
ทองศรีแล้วก็ ผีแม่เนาะค่ะ
นั่นตั่ว
ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วก็คือ93ปี แล้วก็เลขตีจากฝันนำเนาะค่ะ
อืม
ผู้เฒ่ายืนอยู่กับเด็กน้อย
ก็บ่กี่โตเนาะก็บ่กี่โตค่ะก็
ครับ
นั่น
ครับ
บ่หลายโตก็เลือกเอาค่ะท่านผู้ชม
ตั่ว
ครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณยายทองศรีค่ะในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณยายเบิร์ดสุขูสุคนค่ะค่ะขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะขอบคุณค่
สวัสดีจ้าจ้
ขอบคุณครับขอบ
ะ
า
คุณแม่ทองศรีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มันประหัตบ่
ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับคุณยายทองศรีหรือคุณแม่ทองศรีของเฮาครับ บาดนี้เบาทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขของคุณยายทองศรีให้กับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับว่าตัวเลขของคุณแม่ที่เพิ่นให้มาในคลิปนี้ครับผมเพิ่นให้ตัวใดมาครับผม สำหรับตัวเลขคลิปนี้คุณแม่เพิ่นให้มาเป็น75 75 93 93ครับผม91กับ92เนาะครับเนาะ75 93 91 92ครับผม อันนี้ก็เป็นตัวเลขของคุณยายที่เพิ่นให้มาในคลิปนี้เนาะครับเนาะคุณยายเพิ่นฝันครับผมฝันว่าได้ย่างขึ้นบันไดครับผม แต่ก็บ่รู้ว่าเป็นบันไดไปไสแต่ว่าคือจังขึ้นทั้งภูทั้งผานี่ล่ะขึ้นไปทั้งภูทั้งเขานี่เพิ่นว่าเป็นขั้นไดเป็นบันไดเนาะครับเนาะเหลื่อมมาบๆเพิ่นว่าขั้นไดนั่น ย่างขึ้นคดเคี้ยว ไปตามภูตามเขาเพิ่นว่า ขึ้นไปสูงแฮงแนมลงมานี่พอจิ้มปิ่มนี่เพิ่นว่าพอขึ้นไปได้สักพักหนึ่ง แนมเห็น แม่ของคุณแม่ทองศรีเนาะครับเนาะกับหลาน แม่ได้เพิ่นก็ได้เอิ้น คุณยายทองศรีว่าหลานไห้นำเพิ่นว่า เพิ่นก็ได้กลับลงมาเนาะครับเนาะพอกลับลงมาฮอด พื้น ฮอดแม่กับหลานแล้วก็สะดุ้งตื่นเลยเพิ่นว่าครับ คุณแม่เพิ่นก็ให้เป็นอายุของคุณแม่เองเนาะครับเนาะ75ปี ส่วน93ก็อายุของ คุณแม่คุณยายทองศรีนี่ที่เพิ่นเสียไปตอนอายุ93ปีเพิ่นว่า9191ตีจากความฝันเด็กน้อยครับผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ 92 92 นี่ครับเป็นเลขจากความฝันตัวกันของคุณยายครับผม 91 92 เพิ่นว่า นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของคุณยายทองศรีในคลิปนี้งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ก็ฝากท่านผู้ชมมาไปพิจารณาเนาะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนครับ หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับ คลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ